สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำการสมัครเทรดในแอป Olymp Trade นะครับทำไมถึงต้องใช้ Olymp Trade นะฮะผมมองว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเล่นในระยะสั้นทำกำไรเร็วนะครับแล้วก็เทรดแบบ Fix Time จบใน 1 นาที 5 นาที ง่ายๆ สบายๆนะครับวิธีการทำแบบนี้เลยครับเข้าไปที่ QR code นะครับแล้วสแกนหรือกดไปที่ลิงก์ก็ได้นะครับจะขึ้นหน้าจอมาแบบนี้ครับผมหน้าจอแบบนี้นะครับแล้วเขาจะมีบอกว่าให้ใส่อีเมลของคุณนะฮะคุณก็เลือกอีเมลไปแล้วก็ใส่ password นะครับในช่องนี้เลย แล้วก็ เลือกสกุลเงินนะครับให้เลือกเป็น USD นะครับเป็นตรงนี้นะ หลังจากนั้นก็ accept แบบนี้นะครับแล้วก็ กดไปที่ sign up ตรงนี้ได้เลยเรียบร้อยนะครับแบบนี้คุณก็จะมีบัญชี demo ไปลองกดแล้วนะครับส่วนวิธีการเทรดวิธีการทำกำไรในระยะสั้นนะครับคุณดูได้เลยในช่อง YouTube ของผมนะครับผมสอนวิธีการและมีการเทรดให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับลองศึกษาดูนะครับ ขอให้ทุกคนสามารถทำกำไรได้แล้วก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ